ที่ทำขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยนะครับแม่เป็นคนจัดการทั้งหมดลูกไม่ได้ทำหรอกครับไม่ได้เป็นผู้วิเศษวิโสมาจากไหนนะครับท่านดูสังเกตนะครับ เชื่อมจิตออนไลน์ทั่วโลกเนี่ย นั่งได้สักครึ่งชั่วโมงไหมครับลูกเนี่ย นั่งให้มันได้นะครับไม่ใช่ว่าจะเชื่อมจิตแล้วนะครับไปแล้วนะครับมันไม่ใช่นะครับไอ้นั่นเป็นการอุปโลกสิ่งที่ มหาเถรสมาคมเนี่ยเขามีมติออกมาแล้วมันเป็นสิ่งที่ลวงโลกมันไม่
สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมเจริญรุ่งเรืองด้วยปัญญา นั่นหมายถึงว่าปฏิเสธธรรมของท่านทั้งหมด
ครับ อืม
ถ้านั่งแล้วเชื่อมจิตได้
อืม
โดยเด็กคนหนึ่ง แล้วคนที่เป็นสาวกสามารถบรรลุธรรมชั้นโลกุตระ
อืม
ซึ่งเป็นธรรมขั้นสูงนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันง่ายเกินไป
อืม
กรณีดังกล่าวเนี่ยพูดได้ง่ายๆเลยว่าเป็นการบิดเบือนพระธรรมแบบตื้นเขินมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะ
อืม
ให้ความรู้กับพุทธศาสนิกชนครับว่าไอ้เรื่องเนี้ยคืออย่าไปเชื่อเลยครับ
ครับ
มันไม่มีทางเป็นไปได้
ครับ
ให้เชื่อสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวครับแล้ว
ครับ
กลายเป็นลัทธิ
กลายเป็นลัทธิเลย
กลายเป็นลัทธิครับ
ก็คือในกรณีนี้ก็คือไอ้แก๊งลัทธิเชื่อมจิตนี่แหละ
เป็นลัทธิ ครับถึงเป็นลัทธิ
นะครับนี่คือคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นสรุปอย่างนี้ได้ไหมครับท่านมหาหมีครับ
ครับผม ครับผม
ถ้าผมจะสรุปก็คือว่า จากการที่เราได้ถอดเทปเนี่ยนะฮะ ตัว ตัวของ ประธานบริษัท กับกรรมการผู้จัดการเนี่ยตัวพ่อตัวแม่เป็นคนเล่าเรื่องให้ลูกฟัง
ครับ
นะแล้วก็พอเล่าเรื่องลูกฟังเสร็จ ก็มีการถามกัน
ครับ
ถ้าลูกจำได้ นะ ก็จบ
อืมฮะ
แต่ถ้าลูกจำไม่ได้ พ่อแม่จะเสริมมาใช่อย่างนั้นไหมลูกใช่อย่างนี้ไหมลูก
ถามนำ
ถามทำ
ครับ
นะก็คือจะเป็นอย่างนี้ทุกคลิปทุกตอนเลยท่านไปดูนะ ท่านไปดูเลยครับเป็นอย่างนี้และผมเชื่อนะสิบห้ามิถุนาปีหกเจ็ด เชื่อมจิตออนไลน์ ผมเชื่อว่าจะเป็นแบบนี้แหละ
ครับ
แต่ผมเชื่อผมอยากจะถามนะครับสังเกตดูถ้าเขาเชื่อมจิตออนไลน์เขาบอกว่าสอนลูกสอนให้นั่งสมาธิเนี่ยมันจะผิดตรงไหน
ครับ
คือคือมันมันไม่ผิดหรอกถ้าแต่ว่าวิธีการที่คุณอ้างเนี่ย
ครับ
ว่าการนั่งสมาธิในวิธีการเชื่อมจิตโดยได้รับแสงจากพระสักยมุนีแสงสีทอง
ครับ ครับ
ผ่านตัวคุณจากเทพสู่มนุษย์
ฮะ
แล้วไปยังผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นการ ต่อยอดขจัดเคลียร์คัดอะไรของเขาเนี่ยนะครับ นะฮะ
ครับ
ซึ่งแล้วก็นั่งสมาธิซึ่งมันไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎก
ครับ
ไอ้นี่แหละครับมันคือการลวงโลก มันไม่ใช่ท่านเข้าใจไหมครับ และสิ่งที่คุณทำเนี่ยมหาเถรสมาคมเนี่ยเขามีมติออกมาแล้วทำไมคุณไม่หยุดอ่าทำไมคุณไม่หยุดเนี่ย
ครับ
สี่สองสี่ทับสองห้าหกเจ็ดเนี่ย ข้อที่สอง ข้อที่หกข้อที่เจ็ดเนี่ย ในเรื่องของเชื่อมจิตไม่มีในพระไตรปิฎกแสงสีทองก็ไม่มีในเรื่องของได้รับบัญชาก็ไม่มีนะครับ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้มอบหมายใครมาในการดำเนินการเกี่ยวกับการสอน
แม้แม้แต่องค์พระพุทธเจ้าเองครับพระพุทธเจ้าเองเนี่ยนะครับท่านเป็นท่านเป็นพระมหาโพธิสัตว์ประเภทปัญญาธิกะ
ใช่ ครับ
ท่านเสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยครับ
ครับ
ท่าน บำเพ็ญบารมียี่สิบอสงไขย
ครับ
นะครับยี่สิบอสงไขย
อืม
เป็นมหาโพธิสัตว์แบบปัญญาธิกะคือใช้ปัญญาในการบรรลุธรรม
ครับ
ชาติสุดท้ายของพระองค์เนี่ยพระองค์ก็เป็นลูกกษัตริย์เสร็จแล้วก็ออกทรงผนวด ผนวดเนี่ยพระองค์ก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ในพรรษาแรกนะครับ
ครับ
ก็ทนบำเพ็ญทุกขกริยาต้องหกปีจนบรรลุเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในในปีต่อมาแล้วมีการประกาศพุทธกิจอยู่สี่สิบห้าพรรษาพระองค์ก็ใช้วิธีการเดินสอนธรรม
ครับครับ ครับ
อย่างที่ท่านว่าครับ
ไม่ไม่มีการสอนออนไลน์
ไม่มีฮะแล้ว
ไอ้นี่เหนือพุทธเจ้า
เหนือฮะ
ทำตัวเหนือพุทธเจ้า
เหนือพระพุทธเจ้า แล้วพระพุทธเจ้ายังบอกพระสาวกว่าให้เที่ยวไป ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเที่ยวไปเพื่อประโยชน์เพื่อความเพื่อความเกื้อกูลเพื่ออนุเคราะห์โลกนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้แสดงธรรมทั้งหลายอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดแก่ชาวโลก
ครับ ครับ
พระองค์ไม่ได้บอกว่าให้นั่งสมาธิอยู่กับที่แล้วเชื่อมจิตแต่ท่านให้นั่งไหมให้นั่ง ท่านให้ปฏิบัติตนจนบรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งก่อนแล้วเอาธรรมที่บรรลุไปสั่งสอนชาวบ้าน
ครับ
ใช้วิธีการเดินสอนธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
นำไปสู่การที่พระต้องอยู่จำพรรษาใช่ไหมครับเพราะว่าพระเดินสอนธรรมจนกระทั่งว่าไปย่ำที่นาชาวบ้าน
ครับ อืม
พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเอาล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะในพรรษาก็อยู่ทักสามเดือนซะหมดหน้าฝนแล้วค่อยเดินทางต่อ
ครับ
ก็ไปเที่ยวตะเวนสอนธรรม ผมกำลังจะบอกว่าหลักพระพุทธศาสนาจริงๆเนี่ยมีความเชื่อเนี่ยหลายอย่างครับ
อืม
แต่ความเชื่อที่สำคัญที่สุดคือมีสี่อย่างอันที่หนึ่งคือกรรมศรัทธาก็คือเชื่อเรื่องกรรม
อืม
พุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาแห่งการเชื่อกรรมกรรมะก็คือการกระทำครับ
อืม
พระพุทธเจ้าบอกว่าเราทำดีก็คือดีเราทำชั่วคือชั่ว
ครับ ครับ
ความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นเรื่องเฉพาะตนคนอื่นใครเล่าจะทำให้เราบริสุทธิ์ได้
ครับ ครับ
หนึ่งเชื่อกรรมเรียกว่ากรรมศรัทธาสองวิปากศรัทธา
อืม
คือเชื่อผลของการกระทำก็คือผลของกรรมใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
เราทำดีได้ดีชั่วได้ชั่วอันที่สามบอกว่าพระองค์บอกว่ากรรมสกะ ตาศรัทธา
อืม
คือให้รู้ว่ากรรมนั่นแหละมันจะติดตัวเราไปตลอดเรามีกรรมเป็นของของตน
ครับ
ถ้าเราทำดีเราก็เป็นคนดีเราทำชั่วเราก็เป็นคนชั่ว
ครับ
อันสุดท้ายพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้เชื่อตถาคตโพธิศรัทธา
ครับ
คือทำเป็นเครื่องตรัสรู้ขององค์พระตถาคต
ครับ
เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาเราเนี่ยครับสิ่งที่เรายึดเหนี่ยวก็คือเรื่องกรรมเรื่องผลกรรมเรื่องกรรมเป็นของตนและเชื่อในองค์ธรรมของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสรู้
ครับ
ท่านไม่ได้ได้บอกว่าให้เราไปช่วยคนนั้นคนนี้โดยการเชื่อมจิตแล้วไปบรรลุธรรมเราอย่าไปหวังครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องไปเชื่อว่าอัตตาเหตโนนาโถถูกไหมครับตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเราก็ไม่ต้องไปเชื่อวิริเยนะทุกมัจเจติ
ครับ ครับ ครับ
วิริยะคือความเพียร
ครับ
ทำให้พ้นทุกข์ไม่ต้องไปเชื่อว่าปัญญายะปริสุทธิติ ปัญญายะอติโลจติ ปัญญายะสัมมาสัมพุทธสาวโก สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมเจริญรุ่งเรืองด้วยปัญญา นั่นหมายถึงว่าปฏิเสธธรรมของท่านทั้งหมด
ครับ อืม
ถ้านั่งแล้วเชื่อมจิตได้
อืม
โดยเด็กคนหนึ่ง แล้วคนที่เป็นสาวกสามารถบรรลุธรรมชั้นโลกุตระ
อืม
ซึ่งเป็นธรรมขั้นสูงนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันง่ายเกินไป
อืม
กรณีดังกล่าวเนี่ยพูดได้ง่าย ๆ เลยว่าเป็นการบิดเบือนพระธรรมแบบตื้นเขินมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะ
อืม
ให้ความรู้กับพุทธศาสนิกชนครับว่าไอ้เรื่องนี้คืออย่าไปเชื่อเลยครับ
ครับ
มันไม่มีทางเป็นไปได้
ครับ
ให้เชื่อสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวครับแล้วสิ่งเหล่านั้นน่ะมีบัญญัติในพระไตรปิฎก
ครับ ครับ
แล้วถ้าเราไม่เชื่อพระไตรปิฎกเราจะเชื่ออะไร
ครับ
ครับผม
ครับก็ ผมในฐานะที่เป็นประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมนะครับ ก็อยากจะบอกกับพุทธศาสนิกชนนะครับ ให้ใช้ สติปัญญา แล้วก็โดยเฉพาะสมาชิกหรือสาวกของแก๊งลัทธิเชื่อมจิต สิ่งที่เราพูดไปเนี่ย เรามีหลักฐาน เรามีพยาน ไม่ใช่เรากล่าวอ้างลอยๆที่ทำขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยนะครับแม่เป็นคนจัดการทั้งหมดลูกไม่ได้ทำหรอกครับไม่ได้เป็นผู้วิเศษวิโสมาจากไหน นะครับท่านดูสังเกตนะครับ เชื่อมจิตออนไลน์ทั่วโลกเนี่ย นั่งได้สักครึ่งชั่วโมงไหมครับลูกเนี่ย นั่งให้มันได้นะครับไม่ใช่ว่าจะเชื่อมจิตแล้วนะครับไปแล้วนะครับมันไม่ใช่นะครับไอ้นั่นเป็นการอุปโลกสิ่งที่ มหาเถรสมาคมเนี่ยเขามีมติออกมาแล้วมันเป็นสิ่งที่ลวงโลกมันไม่ถูกต้องอยากให้มีวิจารณญาณ พิจารณาดูกันทุกๆท่านนะครับแล้วอยากจะกราบถึง กราบเรียนถึงท่านผู้พิพากษา ศาลเยาวชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกองคาพยพพุทธศาสนิกชนทั่วโลก นะครับ ทุกคนหวังพึ่งท่าน หวังพึ่งศาลอย่างเดียวเลยครับ ว่าศาลเนี่ยจะ คุ้มครอง ตามที่พม.จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย ท่านได้ขอไว้หรือไม่ คือเอาเด็กมาตรวจเอาพ่อแม่มาตรวจ นะครับแล้วก็ ยุติการเผยแพร่ ทุกช่องทางของเด็ก เพื่อไม่ให้พ่อแม่นำเด็กมาหากิน นะครับเพราะฉะนั้นผม ก็จะดูว่า วันที่สิบเจ็ดเป็นอย่างไรนะครับ ทุกคน นะตอนนี้อัยการจังหวัดสุราษฎร์ แล้วก็รวมถึงพม.จังหวัดสุราษฎร์ก็ ขมักเขม้นในการที่จะนำเสนอเรื่องนี้ กับศาลนะครับผมจึง ฝากกราบเรียนผู้พิพากษา ฟังคลิปนี้ฟัง การเปิดโปงในครั้งนี้แล้วไปพิจารณาดูว่า มันจริงหรือไม่จริงนะครับแล้วท่านก็ใช้ดุลพินิจในการพิจารณาดูนะครับก็วันนี้เราก็
ครับ
ขอ เปิดโปง
ครับ
แก๊งลัทธิเชื่อมจิตเพียงแค่นี้นะครับก็ พิจารณาเองครับไอ้นี่เป็นความเห็นของเรา
ครับ
ที่เราได้จากพยานหลักฐานจริงหรือไม่จริงก็ไปพิสูจน์กันในชั้นศาล
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าข้อมูลพวกนี้พอเราแกะเทปออกมาเราถึงรู้
ครับ
นะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มีเรื่องแค่ว่าเล่าให้ลูกฟังแล้วก็ถามลูกพอลูกตอบไม่ได้ก็ถามนำ
ครับ
ทุกคลิปเกือบทุกคลิปนะครับ
ครับ
ก็แค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม ThaiNews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ